เอ้ยบอกแล้วกำลังมาวันนี้เฮ้ยหลังรถยาว
โอ้ย
ตายตายตายยาวตาย
อยู่กับสึก หลังเลย ตัวท้ายยาว
เอ้ยขอยืดเส้นยืดสายก่อนเอ้ย มีคนบอกพี่เบนโปรแล้วผมไปอ่านคอมเมนต์ ผมเอาคลิปไปลง มีคนบอกเซลตอนโปรครับ
เฮ้ย
โอ้ ยาวสองครับผม ที่แบบมันมีควันถัง ผมไปลงช่อง YouTube มา อีกตัวพี่ อุ้ย โดนระเบิดเจ็บมาก โดนระเบิดอีกลูกหนึ่ง ต้องเอาแล้ว
ไม่โดนระเบิดไอ้ศพ
สองสิ่งสไน ไอ้อยู่แทนอยู่แทน
ปาระเบิดไปแล้ว
Headshot.
เออสวย
เกิน
อยู่ไหน
ตรงสามแยกสามแยกไม่ได้แดงไม่ได้แดง
ระเบิดกูไม่ตกหรอก
ต้องไวจังวะ
ไปพี่
Mission success. All right, let's move out.
ชาร์จชาร์จชาร์จ โดนระเบิดเจ็บ
ข้างล่าง
โดนระเบิดเจ็บมาก
Double kill.
ระเบิดอ๋อว่าระเบิดพี่บิ๊กมาเลยวะ
ห้องเขียวตรงดักตรงเกิดอะพี่ อ้าวอยู่ในบ้านนี่หว่าผมสะบัดเมาส์เร็ว สะบัดเมาส์เร็วหรือว่าเป้ามันล็อกไปเองวะพี่ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยระเบิด
มันโดนระเบิดผม
โดนระเบิดโดนระเบิด
ห้องเขียว
ตัว เดินซ้าย
เจ็บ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 
ไม่มีแล้ว
ตรงขวา
โอ้ขวา
ตอนนี้มันดันยาวไว้ได้
Mission success. Let's go.
ปาระเบิด
เจ็บเจ็บ
ไอ้สองตัว
อุ้ยโดนอะไร
ไม่ตายตายอ้าว
สวย
สองตัวเลยวะ
หมดเลย
เยอะเกิน
เฮียแล้วเฮียแล้ว
สามตัว
เอ้ายังไม่โดน ลงเอแล้วลงเอต้น
Bomb has been planted.
เชื่ออะไรไม่ได้เลย
เขาเกิดมันไป
เออตัว
อีกตัว
ไอ้โดนโดนเจ็บเจ็บ
Double kill.
ตายนัดเดียว
เริ่มสุดครับ มันปิดหกครับพี่โฟ
เออใช่
โอ้โหครับพี่เรียบร้อยครับกูแตกครับ เฮ้ยพี่รู้ได้ไงวะ
Okay, let's go.
ยาวไม่มีตอนนี้
อยู่ในบ้านแล้ว
ชัดเจนครับเฮ้ยยาวเอ้ยเดี๋ยวเกินสองนี่เกินสอง อีกตัวพี่ อยู่น้องขวา
เปิด
ไม่ได้กลัวอาร์ตเลย
โอ้ยเฮียปาติด
นี่เจ็บมากมากกลัวอะไรล่ะกลัวอะไรกัน
โอ้ยต้องไปแล้วไอ้
Blue team win.
เอาเมาส์ใหม่ป่ะพี่บุญเมาส์คล้ายๆผมอะ
ซื้อพี่ดิ
Okay, let's go.
วันนี้เล่นปืนกลยิงไม่โดนพี่เล่นสไนมันมาวะ เอ้ยบอกแล้วกำลังมาวันนี้ ไม่ต้องปืนต้องเป็นมันแล้วมือคิด มาเดินยาวได้พี่ล็อกยาวให้
หลังกล่อง
ตายตาย อีกตัวหนึ่ง
น่าจะอยู่ยาวอีกตัว
ต้องวาย
มีประวะ ยาวระวังยาวอีกตัวพี่
โอ้ มาล้าง
สวย
โอ้โหไม่ทุบจอเลย
เออใจเย็นพี่
โอ้โห
เฮ้ยหลังรถยาว
โอ้ยเหี้ยกูยิงไม่ตาย
ตายตายตายยาวตาย
อยู่หัวสุด ไอ้ยาวอีกตัวยาวตัวหน้าบี
ยาวตัวยาวตัวพี่ รถยาวรถยาว
หลังรถตัวท้ายยาวพี่
เจโด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ตอง
ต้องตกใจครับต้องตกใจครับผม
เฮ้ย
ธรรมดาธรรมดาช็อตนี้ บอกแล้วว่าวันนี้เล่นสไนมาพี่
ตายกูบอกเลยนะ
เยี่ยปืนกลยิงไม่โดนหรอก
ระเบิด
เพราะแต่วันนี้ซ้อมทีมเดี๋ยวผมเล่นเป็นมือสไนด์ก็ บนตายพี่บนตายครับ
เชื่อม มาเบหน้าไอ้ตัว
แต่จริงอยากเล่นในนี้พี่อยากเล่นทีทูบ้างอะ
ซ้ายมือวาง
ต้องเขียวหน้าเอตัว
ลองไว้ล่างอะพี่ไว้ล่างไว้บนเนี่ย
เข้าไป
น่าจะ
วาง
ไปเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อมตัว
มีตัวหนึ่ง
สวย
สวยพี่ ตัวท้ายไว้ล่างมา
ตัวท้ายปะ
Bomb has been planted.
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยไปบนนี่
ไปบน ตัวท้าย อยู่ใส เอ้ยครับพี่ชโดโลหาร <coughs> ออกกลางได้แล้วพี่กลางไม่มีครับ โอ้รู้สึกใจเย็นขึ้นเยอะเลยเล่นสไตล์ <laughs> เอ้ยหน้าบีหน้าบี <coughs> หน้าบีกองเขียวครับหน้าบีกองเขียวตัว
กลางตัว
โอเคพี่ ไปไปไป จะบีสวยจะบีตาย
เชื่อมตาย
โอ้โหโดนแฟดโดนแฟด
มีตัวนึงเชื่อมตัวนึงซ้าย
สองประตูพี่สองประตู โอ้ยมาเชื่อมแล้วมั้งเนี่ยพี่
อะไรพอ
เมื่อกี้มันอยู่หน้าเอเอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยส่วนกูมาเม็ดเดียวเลยเหรอวะ
ตายพี่ตายตายแล้วตายแล้ว
เชื่อมเชื่อมเชื่อมครับ ไม่โดน
สุดท้ายแล้ว ตัวเดียว
อยู่เชื่อมอ่ะพี่
เออเชื่อมเชื่อมไอ้เหี้ยสองหัว
เอ้ยโอ้โหใจเย็นนะพี่ <laughs> ผมสนใจ เอ้ย
Wow.
เอ้ย ยิงปกติแม่งไม่โดนหรอก <laughs> ไอ้เหี้ยพอแวบยิงแม่งโดน <laughs> งงเลยผม ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจช็อตธรรมดาครับมีทุกวันมีเห็นทุกวัน
กลางกลาง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อยู่วายบนตรงบันไดหรือเปล่า สวยพี่สวย เฮ้ยแบบนี้ยังไม่ตายเลยวะ
อยู่เชื่อมตัวนึง
หน้าเอหน้าเอ
ระเบิดได้นะ ระเบิดได้ในดี
ระวังนะพี่วายบนน่าจะมีตัวนึงเฮ้ย
หน้าเอหน้าเอ
กลางเหรอ
ไว้ล่างตัวนึง
สวยพี่ตัวท้ายมั้ง เวลาตัวท้าย
ไว้ล่างไว้ล่างตัวนึง ไว้ล่าง ไว้บน
อ้าวเหลืออีกตัวอ๋อสวยครับ
เออ
เย่
ไม่รอไฮไลท์เยอะก่อนค่อยโพส
เอ้ย
โพสไปมันจะคนบอกโปโปโปตัดมาทำที่อะไรเงี้ย
<laughs> ขอพี่ปูนะ
ไม่ไหวมันโพสไม่ไหว
ไว้ล่าง ไว้ล่างตาย
ชอบกดชิปยิงไงพี่
จบเชื่อมจบ
เฮ้ยระวังกลางดันวะพี่อยู่ในกลางวะ
หน้าเบรกตัว
กลางตัวหนึ่ง ไปพี่ไปบีกันดีกว่าสวยครับผม โอ้โหไม่ได้ยิงเลยสองวิท้ายดิ ขอยิงมั่ง
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านตัวท้าย
หน้าบ้านอ่ะบ้าน
บ้านเราบ้านเรา
ไปกลางไปกลางไปกลาง
เราอ่ะพี่
โอ
<laughs> นี่จะไม่วางกันเลยใช่ไหม
้
<laughs> ผมไปวางให้ผมวางให้พี่
ยาวหน้าบ้านเรา
Bomb has been planted.
ขอโอ้ยไม่ทัน
Red team win.
ยิงไม่ทันใครเลยเล่นสไลด์
คนอื่นเล่นแล้วแม่งวาร์ปทุกคนเลย
เออเน็ตเป็นไรพี่โฟ
มันเป็นที่หนึ่งเหมือนกันแล้วพี่
แต่พอเกิดแล้วไม่วาร์ป
ไอ้ผมเล่นสไลด์พี่วันนี้ขอลองเลย โอเคครับวันนี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นเป็นมือสไนนะ
โอ้ยเปลี่ยนนี่อีกแล้ว
<laughs> เดย์หนึ่งวันแรกครับ
ไม่วาร์ปเลยสัส
เฮ้ย ตายตัวมาตายพี่จิโด
เออ
รู้สึกว่าวันนี้เล่นสไนแล้วมันเข้าไม้เข้ามือตั้งแต่หัววันแล้วนะ
ทำไมวันนี้มาเล่นสไนเปอร์
<laughs> คือแบบยิงได้ตั้งแต่ตอนวอลแคนแล้วเดี๋ยวลองมาซ้อมทีม
เอ
ลองเล่นเป็นมือสไนหน่อยดีกว่า ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะผม
บนบ้าน
โอ้เชื่อมตรงนี้
เพราะมันคนละ feel กันนะอันนี้มันจะแบบว่าหนักๆตึงๆหน่อยนะผม อาจจะว่าไม่ค่อยได้เดินไปยิงเหมือนตอนวอลนะฮะ
เชื่อมอยู่
ดูกลางให้พี่ดูกลางให้ เฮ้ยวันแรก
เจ้า
จริงผมเล่นเป็นตำแหน่งปืนคู่นะผมเป็น OA นะ
โอ้แอลเข้า
L พี่ไม่ใช่ B เข้าแล้วพวกเนี้ย เฮ้ยหลัง A ตัวพี่
บีขึ้นแล้วขึ้น
สวยสวยพี่ น่าจะหลัง A ตัวหนึ่งพี่ ตาย A ตาย
Double kill.
กลาง
ล้มลง
เฮ้ยห้องไม้
ต้องไม้ล่าง
ไอชิบว่าเดินสวนกันเลย
Mission fail.
สับปืนเนี่ยผม โทษ
มันไอ้นี่เดินจากเชื่อมเดินบันไดมา
เสียง L มี L มี
หน้า L
โอ้โหไม่โดน โอ้ยกูจะยิงได้ไปเนี่ย
โอ้เฮีย L เข้า L ตุน
เฮ้ยมุ่งมั่นตั้งใจฮะเราจะไม่เปลี่ยนปืน <laughs> จนกว่าจะโดนคนในทีมด่านะ
L
<laughs> เงียบพี่ระวังบีนะ เฮ้ยกลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
เชื่อมเข้ากลาง
ตายตายกลางตาย
เชื่อม
นี่แหละมันต้องเป็น T2 <laughs> ผมชอบเล่น T2 มากกว่านะ
L ขึ้นตาย
F200 เล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยผิวอะไรครับผม คนเราได้เปรียบพี่ระวังมัน พดเข้ามา มาไหมมาไหม
L L L ตัว
ปล่อยกลางนะพี่ ขึ้นช่วย L กัน เอ้ยเอ้ย L ตัว L ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่ง ตายตายพี่
ตัว L ตาย
เฮ้ยมาวะอันนี้ <laughs> เอาหน่อยไปอยู่เว้ย มือสไนวันแรก <laughs> เอาเล่นขำๆแล้วจริงๆเล่นเป็นมือปืนคู่แล้ว
เฮ้ยอยู่ เชื่อมอ่ะ
วันนี้สไนยิงได้นะลองเล่นดูแล้วผม
ตรงกลาง
มันจะยิงได้สักกี่เวน <laughs> เออสวยพี่
เอ ไอ้พี่บิ๊กเห็นแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่บิ๊กยิงอะไรนะ
เฮ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
พี่เห็นอะไรวะนะยิงประตูแตกเฉยเลย
ปิดดีกอประกอบฮัลโหล
เอ้ยโลหานมีของเหรอ อืม ไม่โดน โอ้ตัวนี้ไม่มีฉายาปาระเบิดนี่วะ
โอ้ยเฮียกูตายได้ยังไงเฮีย L
รอบเลยเฮียเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ ตัวกูวาร์ปอะ
เอ้ยระวัง L พี่
ไม่ได้ตัวพี่โป๊กเอา
ปล่อยกลางแล้วพี่
L
เมื่อกี้พี่ดีแต่พี่ดีเพราะเอา
ปล่อยกลางแล้ว ผมใช้ L แบบ
กูดีที่อะไรกูเห็นทุกคนวาร์ปอยู่
เฮ้ยระ
L สอง
วังยาวนะพี่น่าโอ้ย L ขึ้น L ขึ้นน่าจะทำ B ป่ะพี่
ยาวตัวยาวตัวรถถัง
ยาตัวยาตัว
L
เข้าหลุมไปแล้วมั้งพี่วิ่งหลุม
ยาวไปหลุม
ตายตายหลุมตาย
ยาวตาย
กลางตรง
แกเอาที่
ตัวท้ายอยู่ไหน
กลาง
สองเออยู่พี่ดูเอ เอ้ยยาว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 มารถถัง
ตัว L ตัว
ยาวยาว
L ใต้ L หน้า
เอ้ามันไม่ใช่ตัวท้ายด้วย
ยาวตัว เหลือตัวเดียวเอ้ยเหลือสองตัว
เมื่อกี้ล่าสุดยาตัวพี่วิ่งกลับแล้ว
ห้องยาว ห้องยาวสองห้องยาวสองท้ายรถแช่
เฮ้ยอยู่ หลังรถหลังรถไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยยังโดนกูเนี่ยอีดอกทอง
เอาเลยพี่ผมรอซับอะ สวยสวยพี่
ฮะ
ถ้าผมนั่นนะผมไม่ได้
ช็อตไหนวะไม่เห็น
ก็เล่นหน้าเราอ่ะ
ตายตายตัววัดตาย
โอ้โห
ไหน
จะดูการจังหวะแรกก่อนพี่ หลังเอเหรอ สวยสวยพี่ ผมดูเอให้ดูหลังเอให้
เอาตัว
เชื่อมตัวนึง
น่าจะเล่นโซนเอตัวหนึ่งอะพี่มิดเพราะมันอยู่เชื่อมตัวหนึ่งอะ
หน้าหน้าตัว
เข้าไปละ ไหนให้ผมตรวจดิมันมีแล้ว ตรงไหนอะ
มันเห็นแล้ว วิ่งไปแล้ว
เอ้ยหลังเอหลังเอมาแล้วพี่เอ โอ้โหยิงไม่โดน ไม่โดนอีก เร็ว เร็วยิงไม่โดนแล้ว
ผมไม่ตรวจกูตรวจ
หลังเอหลังเอตัว
ไป
ยังไม่เข้ายังไม่เข้าพี่เอยังไม่เข้า ตายเอตาย
เชื่อมตัวท้ายเชื่อมตัวท้ายบันไดเชื่อม
สวยครับผม เฮ้ยเอาหน่อยเว้ย นี่ถ้าผมยิงโดนนี่ตาหน้าผมเล่นต่อได้ไหมเนี่ย <laughs> อยากเล่นสไตล์แบบนี้
ไอ้เชี่ยตกเหี้ย
ระวังนะเอเงียบนะพี่ระวังบีนะ
L L จะขึ้น
โอเคโอเคโอเค ผมช่วยแอลนะ
L L
L
เซระเบิดแล้วแอลปาเบิด
ห้อง L
โอ้โห เอ้ยสวยพี่ โดนเหมือนผมเลย
กูปล่อยกูกะปล่อยแม่งวิ่งก่อน
ไม่ยิงมาโบ๊ะเม็ดเดียวแอลยังไม่เห็นตัวเลยเมื่อกี้
ไหนนะ กะปล่อย
กูกะปล่อยแม่งวิ่งก่อน
อย่านะอย่านะอย่าแวบกับพี่
L L
อย่าแวบกับพี่นะ
L อะไร
ลงกลาง
เชี่ยยิงโดนได้ไงวะเนี่ย
เชื่อม
ปกติก็ไม่ได้ยิงโดนแบบนี้ตลอดแล้วผมวันนี้ยิงได้ลองเล่นนะ
มันเขาก็ไม่ช่วยกูนะเขาก็ไม่ช่วยกูนะ
L ตัว L
ตรงไหนตรงไหนพี่
เอาเลยโก
เฮ้ยยาว
กูจะช่วยไม่ได้
โอ้ย ไม่โดน โอ้ผมเจ็บวะหลุมบีหลุมบีพี่เข้าหลุมไปแล้ว หลุมบีตัวหนึ่งนะ ระวังยาวระวังยาวอีกตัวพี่
หลุมพี่ไม่ใช่เหรอพี่ดูบอก
เออหลุมมันยังอยู่หลุมอยู่นะยังไม่ตายพี่นี่ไงเนี่ย รอแป๊บรอแป๊บ
เห็นพี่แล้วตัว ไอ้หลังวาง
เออสวยพี่ไหนยาวเหรอ
หลังยิงไอ้เหี้ย ที่ใส่กู
ตายตายตายยาวตาย
ไม่ยิงไม่ตาย
โอ
ไอ้กูตัวยิ้งให้ตายเลยโอเอโอ้
ย มาปะ
กูยิงตัวไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่ตัวไง
เอ้ยมือสไลด์วันแรกเว้ย เอ้ยเอ้ยหน้า L หน้า L เข้า L ไปตัว
เอาตายเอาตาย
ไม่ใช่เลยที่เล่นสไนปืนกลยิงไม่โดนนะผมนี้ เดี๋ยวคันเล่นแล้วกันขอเล่นสไนก่อน
หน้าโดนระเบิด หน้าตัว
ดูกลางให้อยู่พี่
เชื่อมปะ
เอโซนเอเงียบนะเอ้ยหลังเอมีครับ
บนบ้านมีตัว
เชื่อมตัวเชื่อมตัวเชื่อมอีกตัวเชื่อมอีกตัว
ดูกลางให้ทีพี่ดูกลางให้ที
แต่
เชื่อมตัวท้าย
สวยครับผม เอ้ยมาวะ
Blue team win.
<laughs> มือสไลด์วันแรกครับทุกคน <laughs> ผิดพลาดขออภัยด้วยนะฮะ